นี่คือส่งกันขึ้นไปเลยเหรอ
เลาะต่อพี่น้องเอ้ย
หกดอก
สักดอกละ
ไปบอกไม่ใส่เฉลี่ยขึ้นไป
เนี่ยค่ะ
อุ้ยงามอันนี้เนาะ
มาดอกให้น้ำสีดำถูก
อ้าวตัวนี้มันถึงแสงแดดเลย
ตัวนี้มันถึกแสง พี่น้องใส่ให้เบิ่งพี่น้องเอ้ยลาเห็ดก่อน
นี่คือการหาเห็ดของประเทศลาวนะคะ
นี่คือการหาเห็ดเดี๋ยวเดี๋ยวให้เบิ่งเออปวกบ่นั่นน่ะ
ไปหาแม่ดูพี่น้อง
แม่นแล้ว
โอ้หลายวันวันนี้บ่มีบ่เปิดมาดู
พี่น้องประเทศลาวแค่บ้านอาจารย์หน้าโบบ้านหน้าโมงก็คือกันเจจะไปก้นแล้วนี่จะเถื่อ
นี่พี่น้อง
มันสิบ่ออก
นี่เบิ่งใกล้ๆก่อน
มันสิจะเถื่อ
เขาขุดเอาเห็ดเด้อค่ะบ่แม่นเขาอีหยังดอกขุดปวก
เขาคุดเอาปู
เขาจะไปปลูกอยู่หน้าเขาไปแล้ว
งามอะลิ
มันพ้นแล้วเนาะเจมันเจเนาะ
ขนาดไปตัดที่นี่เนาะล่ะบ่มี
แม่นี่เขาคุดนี่
ได้หลายเติบนะเบิ่งทรงทำมา
บ่มี
ว่า
มีเท่านี้เนาะ
หนึ่งจุ่ม
มันออกพ้นแล้ว
ถึง
เห็นนะ
ทางนั้นเด้ทางหน้ามันเด้อ้วนทางเทิงเด้
โพดโพดผู้เอาก็โพด
การเก็บเห็ดปวกเหรอ ฉันยอมได้ไม่ได้ฉันก็ไม่เอาหรอก
เอานี่ ไม่ได้ก็บ่กินได้แนวนี้
โหแล้วมันแท้เพิ่นก้นโลด
ก็จะขุดไปปลูกใช่ไหม
น่าจะ
เขาจะไปปลูก
หกดอก
บ่มัน
ป้าปะ แคมให้หน้าเขาได้บ่มีบ่เนาะ
เลาะไปเลาะเสือ เสือเขาบ่เขาเสือพญาอีกจ้ะ
มันเด่นเขาขาข้างหน้าเขาน่ะ
พี่น้องเอ้ย เบิ่งเดี๋ยวกตีนเห็ดเขาอันนั้นน่ะ
มันไงมันไงตีนมันน่ะ
สะออนแต่ว่าแบบนี้ก็ไม่สะออนนะคะ เอาแบบนี้ก็บ่ไหวเลย
แต่สิมีเนาะ
ไม่ห่างหน้านะเจ๊
เออปีเฮาเก็บปีนั้นน่ะอ้วนแต่ว่าเห็ดยังว่าเฮาเก็บปีนั้น เห็ดปวกน้ำแกงเห็ดปวกเขาดอกว่ะ ป่ะพี่
นี่นะ
อืม มาเลี้ยงงัวไก่อ้วนมันเห็น ข้างให้หน้าเขานี่แหละ เห็ดมันก็บ่อยากออกให้เบิ่งเด้อขนาดนี้นะ ก้นจนแตกเบิด
แก้ออก
โอ้ยังลงบ่แล้วเห็ด ลงคลิปเห็ดก็ยังลงบ่แล้ว นี่เก็บท่านี้นะปีนั้น อ้วนอ้วนจะปากกูจีกเลย
เนี่ยก็
อีหล่าเด้
ครับเห็นน่ะเจ๊
มึงบ่เก็บให้ไหน
ไม่ใช่
ข้างดิ
เพราะเขาอ่ะ
ป้า อู้
ให้กระตาเหรอคะนะ
พี่น้อง บานเบิดแล้ว น้องสาวหล่าเห็น ลา ลา
นี่ดอกคนอื่นนั่นน่ะ
เสียงกันนะมึง ตะไลกวนเลาะขึ้นเลาะเมื่อ
เจ๊
ไทย
น่ะเสียงโอ้กูด่าก็ยังบ่ได้ยิน ใช่ ใช่ใช่ใช่ พี่เฮียพี่มาส่งสิ
ลา
อืม
ป๊าดพี่น้อง <laughs> เสียงมันบ่
มันโหกโหกขับไปได้
บานเบิดเลย
โอ้ป้าอยู่ในในคนแน่ๆเข้าไปนะ นี่คือแบบ
เห็นจ้ะ
ตาตา
เออมีแต่ใบไม้ เก็บปรุณสน
หกห้าหกว่ายังวะ ดึงเอารถ
ตอนแรกกลัวสิเลาะมาเอาเลาะลงมาก่อนออกว่าจะเข้าไปทางใดให้อีหลามันอยู่ทางเทิงพุ่นกวางเลาะ
อืม ว่าหากะเก็บมาลงมาห่อนผู้ข้างในผู้เฮียเอ้ย
หอมเด้พี่น้องเอ้ย
อืม
ป๊าดเนาะ
ขายนะหักบาน
บานก็ย่านะบานก็เอา
อืม ว้ายหมดลีน
พี่น้องเอ้ย ขออนุญาต
แค่สามารถ
ออกไหม ว้ายถ่าเพชร
ออกมา เออเอาไป
โอ้เสียดายเด้นะอ้วนเนาะบานเบิด
บานเบ้อ น่าเหี้ยเลย
อู้บริวารบานเถาเลยอีหล่ะเอ้ย
บานแน่ตัวเขาให้ในยังสูงมันก็มี
เถาไปแล้วนะพี่น้อง
โอเคเลย เออ
เถาไปแล้วนี่นะ
ได้แล้ว
เสียดายดิ ลาเถาเลย
พอดีแหละพ่อลูกแหงหมัก อีพ่อแล้วก็ป้าดเอาเลย แนวแซ่บเลย
ได้จังหวะปลาให้มันบานเนาะพี่น้องเอ้ย
เนาะ
อืม บานเบิด
แค่เขาเจ้าก็หาอยู่ได้
เข้าบนมาปื้อถ้าพระสิคิดว่ามันเสียออกนี่นะ
เนาะเขาก็ว่า
น้องสลายเก็บ ออกงานอยู่ทางนั้น
เด้ปุทางในพวกมี
นี่วางนี้ เต็มมือกู
นี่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 ใช่ไหม ร้ายพี่น้องก็มาพอเห็ดปวกเฒ่า
พู้นทางตีนมึงพู้นเออ
เขาจะบอกเก็บ
เขาเจ้าบ่เก็บเราเก็บเอง เออดอกใหญ่เลยเนาะอืม
จะอ่อนฮะติมันบางทีพี่น้อง
เออ เพิ่นน่ะ ลา
เจ๊ มาพี่
มาเถ
โอ้ขาตาโอ้ขาตาตายตายพี่
<laughs> พี่น้องจะมันมานเฮ็ด
มาพี่
<laughs> มันมา มันมานเฮ็ดบาน
เฮียพ่อเฒ่ากับบาดนี้เพิ่นเบิ่งคักแท้ พี่น้องเบิ่งเอาพี่น้องจะให้มากับบ่วนเด้อเฮียเด้อ
สะอ่อน <laughs> บ่ใจได้เก็บเด้
แต่ละนี่เฮีย ทางนี้นะงามเฮียมาเบิ่งทางพี่มาพี่ข้างนั้นมันบานแล้วมาเบิ่งพี่ มาพี่
ไปว่านี่ล่ะ
มาพี่เจ้ มาพี่มาพี่มาเบิ่งข้างพี่นะ งานเข้าไปพี่ พี่ เดี๋ยวเบิ่งนะดอกมันงาม
อืม พู้นล่ะทางพู้น ฉันผ่านอยู่
ทางคนเจ้
ปลามันบานได้จะว่าปลามันบานบ่เนาะ
พี่ค่ะพี่
ปาดบานเบิดบ่
อืม
ผู้ของผู้บานบักหลาย
น่าได้ละตาน้อยหนึ่ง
อื้อหือ ฉันละเก็บมันเก็บลำเขาตรงนี้งามเลย
ใช่
นะ
ไปเอาใช่นั่นน่ะ
เอาในแค่มัน
เอิ้นหาไผก็อื้อคือสะม้อย
โอ้เอิ้นหาไอ้เหี้ยแต่บ่ได้ยินบ่มีไผฮักขู่กูบ่มีไผขาว
กูเอิ้นจนคอกูสิแตกเลย อืม
อ้าเฮ็ดหยัง
มันหกมันมีบ่
มันมันเคิงได้เฮียมันบ่แม่นมันสิอันนั้นดอก มันร้อนนี่แหละ
เนาะคันบ่บานนะบ้าจักสิว่าจั่งใด
หาบ่พอ
มันอยู่หก
ตำบิดมันโอ๊ยมันออกบ่ได้หกได้เจ้มันจุ่มมันเองนะ
อือ อืม ไม่ถืออ้วนเอ้ยแตกเบิด พี่น้อง
ตำบิดมันออกบ่หกไปแล้วแล้วมันออกหกหลายน่ะเด้
โอ๊ย น้ำถือกูเบิดอีก
นี่ตัวจุ่มตัวบาน เบิ่งเด้อเฮียเด้อ หรือเอาเบิดเลยในหั่นน่ะ
ย่างได้ในวางข้างหลังนะ
ป้าโถงัดมาอีกบ่ฮักบ่ละติซะ ลงมาเหยียบบ่ได้เพิ่นเฮ็ด ใจบ่รู้จัก
เออ <laughs> พี่น้อง
น่านี่
ถือแขวอีพ่อแหละ
นี่แขกอีพ่อนี่นะ
ชุดน้ำหูเพิ่น
หน้าดอกจุ่มกันยังนี่นี่
โอ้ย บ่มีมือซ้ายเด้พี่น้องเอ้ยขออนุญาตเด้อ
แสดงว่าตัวนี้มันเป็นตัวเป็นพ่อตัวเป็นแม่มันออกมาจากตัวนี้นะ เนาะเฮีย
บ่มีไผเห็นมันก็เลยใหญ่ไวบ่
ว้าคนบ่เลย
จะได้จะมาเกิดหกให้ลูก ใครสิไปฮู้เพิ่นสิมาออกแค่นี้เนาะ คันฮู้ก็มาอาจจะแต่ซองมือขึ้นหลังพุ่นละว่า
มันหาก็เริ่มนะไว้มื้อมื้อวานนี่พอดีเนาะล่ะ เฮ็ดทางในน่ะนะในเหงาในว่าง ไม้น่ะ
หุ่นเบิดแล้วยังมาแค่นั้นนะตัวงาดไม้จิกปานหนึ่ง
ว้าค่ะ
หน้าบ่อนั่นน่ะบ่จักแนวเก็บนะ
ถ้าต้องเห็นดอกจูมด้วยง่ายเบิ่งดอกจูมมันแห้งคักที่ขามัน
ฝนมาเด้อนี่
คนมากเขาเก็บเฮ็ดโอ้ย
อืม
จัดไปค่ะคุณเอื้อย
ฉันจะเก็บตัวนี้
เรานอนเก็บเฮ็ดค่ะ
พี่น้อง <laughs> บ่จักแนวเก็บเด้อ
เท่ากับบทเขาบ่เห็นเนาะ หากพอดีตอบเชิงไทยอยู่สิทางนี้
เออพอดีส่ำนี้นะ
จอบกับเห็นเนาะ
บ่มันมันบ่ได้อยู่ใน
เขาบ่ได้มาเยี่ยงหลายแถวนี้นะ
เฮ็ดน้อย
ให้เขามาเยี่ยงนะเขา
เอากระตายเจ้าไปที่มาใส่
มันเต้นแล้วก็ตาน้อยนั่นน่ะ
อ่าสุดยอด ขายาวมาก
ใส่กระต่ายใหญ่เนี่ย
เดี๋ยวไม่ต้องไม่ต้องงัดให้เสียเวลา
เก็บดอนนาเฮาติ แม่น
คุณสามารถเอามือหยิบได้เลยจริงๆ
เป็นที่เผาแล้วนะ เออ หาเราลมเราตายค่ะ
โอ้จนเฒ่าแล้วบ่ว่าแต่เฒ่า
มันมาได้มัน ง่าย
โอ้จนเน่าแล้วล่ะ
บ่ดอกยังแข็งอยู่
มันอันนั้นมันมันอัพเลยมันมันมันมีอากาศถ่ายเท
อืมอีวันได้ผัวเฒ่า
แล้วมัน
<laughs> พี่น้องอีวันได้ผัวเฒ่า
เฮ็ดก็ได้เฮ็ดผักเลย
ได้คนหักอะไรแบบนี้ บ่เหมาะดอกผู้บ้าผู้แพ้ว
นี่หมดเลย
แทนที่เขาได้ให้ดอกอยู่นี่ในวังนะเขาเอานะ เงียบไปในนี่
ไปเบิ่งเฮ็ดฮักก็ออกทางอื่นฮักก็โพดเพิ่นมาได้เพิ่นได้เฮ็ดบะ
เห็นได้เท้า
ได้เฮ็ดผัก
โอ้ย
<laughs>
เห็นว่านาคุณเนาะ
ยังจูมอยู่เห็นว่ากันนะ <laughs> มันยังโบราณสำหรับเท้า
หมู่หมู่เก็บแค่ยังบ่โพด
อีพี่ ขามันอู้เนาะ
สะออน สะออนขา
หมู่ละเก็บแซวบอกของเขาบ่ทันได้พูดแบบนี้ไม่ใช่สบาย
หมดดีนะ หมดดีนะล่ะเอ้ยระวังเลย
อ๋อ บาปมันเยอะเลย มันหมดแล้ว
อันนี้คือแบบลึกแค่ไหนก็ได้ขา
โอ้ยหักซ้ำ
มันก็ต้องเก่งเนาะ
อืม
มันบิดออกก็ไปซ่อมมาเฮ็ดก้อนนี่แล้วโอ้ที่เราไปซ่อมมาเฮ็ดปวกนะฮะน่ะ มันลุ่มค่ะ นี่นะก็เฮ็ด
<laughs> พี่น้องเอ้ยเนาะไม่ได้จังบาน <laughs> อย่ากลัวดิ
หมูหักก็ออกกันดิ
เมืองก็ออกจากของบ้านแล้ว
นี่ฮะกัน ยังบ่พ้น
จะออนตะขายาว
มันเกิดในมันเกิดในห้วยจังซี่แหละ
เดี๋ยวไม่ดู
เนาะคันแม่นมันจูมแฮงก็สิคักเนาะล่ะ ยังอยู่ได้นะ
อันนี้ว่านี่โอ้ยพ่อเราก็หาจะดองๆแล้วเราหาแต่ของหันที่ปวก
โอ้ยมันแสบกว่าอีก
แบบนี้ คือข้างในคือแบบ
เฮ้เอาเอามาเฮียเอาใจเฮีย
มาเห็นอีอ้วนปืดใบตองออกหนึ่ง
เฮียเอาใจมาเนี่ย
ฮะ
เนี่ย
ป้า มาเห็นอีอ้วนปืดใบตองออกว่าจะบ่จักแนวสิเฮ็ด
เอามาดูเสียมนี่ มันอยู่โลกจะรู้มันอยู่ในชีวิตจะสู้
หมดแล้วล่ะระวังเด้อ เออในหันนะระวัง
หน้าดอกคูมันก็มีก็ว่าบาปแต่ว่าดอกบาปน่ากลัว
ก็ยัง
คือไล่บ้านไงฉันก็เลย
ก็เลย พูดว่าเธอได้ผัวเฒ่า
หัวเท่าแน่นอนเบิ่งก่อน
อ๋อ ดอกงามอันนี้เนาะอ้วน
เนี่ยดอกคูนี่ เอาให้เบิ่ง
ดอกงามอันนี้นะ
เห็นบอก
พี่น้องค่ายฮิตบ่นี่นะ คือขออนุญาต
อี
เป็นคือ
คุณจะจิ้มอะไร
ดื่มแล้วบอก
แล้วแล้วนี่ ฉันได้เสียมแล้ว
เบิดแหละ
เบิดแล้ว
ข้างล่างมึงได้วางกูเก็บดิ
ฉันอยากจะแถวนี้เด้อ
คันสายแห้งก็บ่ได้ได้มันมันเฒ่า แตก เออ เนาะบ่ไปตาสิออกซ้ำ
นะเขาจะเถื่อเลย
เขาเก็บทิ้งไปเขาเก็บกัน
มันว่าเก็บจนสิเต็มกระตามันว่าฮะ ดอกบานบ่มาเบิ่งเพราะว่า จักเพื่ออยู่มีแต่ดอกบาน
แม่มาก็เห็นแล้วเรือมันเป็นกระจา
ล่ะเอ้ยพุ่น
ที่
ออกไปเบิดเท่านั้นน่ะ
เนาะสอง กระต่าไปได้ <laughs> ดอกบาน
ขึ้นมาได้เป็นกระตา
แถวนี้ อ้วนแถวนี้ก็จะมีบ่จักบ่ทันได้ปืดหา
เนาะ
บ่แม่นติ
ไปเบิ่งดู
จูมบ่ล่ะ
จุ๋มมัน
จูงแบบกลาง
พอดีซั่นนั่น
เมื่อทั้งพูดเลยอยากเป็นจุ่มไปทั้งบ้านขอนบ้านกุ๊ก
พอดีเก็บซั่น
พอดีบ้านกุ๊กนะ
พี่เนาะพอดีงามเนาะอื้อเดี๋ยวปืดทางนี้ก่อน
ฮะเฮียลิจะเหยียบได้
หึ
มีพืชนี่ก็มี
อยู่พื้น
ก็
มันยัง
สิล่ม
ส้มได้
มีแต่สลาม โมเมนต์ มีเขาเปิดสลามหาอันพวกหาเสียเปิดสลาม
อุ้ยดอกจูมได้ละวันนี้
จุ้มหา คนหาเปิดฉลามหาให้ผัว
เขาเปิดสลามหาพวกหาเสียเปิดสลามหาเสีย
ดอก ตูมเลยนี่ โอ้ยน่ะ งามมาลิ
โอ้ยเดี๋ยวได้เดี๋ยวจะเสียออกสิ
สองดอก จิ้มรส วางละนะเออ
มันงานขึ้นหนึ่งนั่น
งามอันนี้ละ
งามเลยดอก
ป้า
มันมันเป็นดีเฮ็ดดินทรายนะเจ๊
งามอันนี้
น่ะเฮีย ดอกน้อยๆงามจังเลย
ได้เวลาชุบฉับแล้ว
อ่ะ
เขาสิบอกว่าโอ้เห็นบานไปก็เห็นค่ะขออภัยค่ะ เข้ามาเป็นเท่าใดคนแล้ว <laughs> ไม่มีผู้ใดเห็น เห็นบานไฟก็เห็นคันเห็นเขาเอาแล้วค่ะ เนาะ
อืม
อ้วน จะสิไปสู่น้องสละข่อยความมานนะ
อันนี้ คนมานเฮ็ดนั่น
นี่
เฮ็ด
เห็นบาน
หน้าแท้นี่นั่นโอ้ออกมาโอ้เหยียบช่องดอกกูได้เนี่ย นี่เจนี่
อ้าว
โอ้ยอ้วนกระตามาอ้วน
มันอยู่ในนี้จำบิดนะก็ว่าเสียนเห็นน่ะ
เด้กระตาข้างหลังฉัน
เอ๊ะใช่นะมาเจนะอืมตอนนี้ให้ดอกจูมัน
ตานี่บ่ล่มดอก
เฮียเป็นคนฝืดไปฮะเนาะ
นี่กูได้เปิดเบิดให้ นี่กูเก็บก่อน
เมื่อภาษาไปเหยียบคนประเทศว่าอยากมีเฮ็ดไม่หอนเลยบ่เนาะ
นี่ได้คิดจักปี ว้าขาคือยาวแท้
เยอะ
นี่เดี๋ยว
ใช่นางเขาได้แต่ง่ายนั่งแผ่นก็จะ
โอ๊ย
โอ้ยโอ้ยระวังนะสิ
น้องข่อยง่ายล่าง หากะเว้า
ฉันว่าแล้ว
อันหากะเว้าบ่ทันได้สุดครัวมันซ้ำ
เออ ว่าบ้านในสุดควมทับแน่ลูกบ่ขึ้นจ้ะบัดนี้ อื้อ
สุดยอดขายาวมาก
นี่ บัดบัดผู้เห็นผู้เห็นขายาวขึ้นอันนี้
อยู่พื้นเห็นนะ จะเอาออกยังไง
ทางพี่เจ๊ได้
นี่ได้นี่
เออนั่นแหละทางนั่นแหละพี่เชื่อมั้ย อ๋อเนาะว้ายเดี๋ยวจะอยู่เองสิ
มันคนละดอกกันเนอะ
ใช่แล้วมันคนละดอก
อืมสามดอกสี่ดอกเบิดแล้ว
นี่เอาออกไง ดึงไปนะเป็นดึงไปนะ
ใช่
นี่นี่มาอันนี้ดึงไปนะ
โอเค ดอกน้อยๆเนี่ยบ่
โอ้ย มันเป็นขุดยังขนาดนั้นวะ จับดึงโน้ตชำหนึ่งก็จับดึงขาดก็ยา
แม่ไปได้
เอาแล้วเอาแล้ว
โอ้ย ยังคนละดอกกัน
คนละดอกบ่
คนละดอกจ้า
นี่
เนี่ยที่เอาให้เบิร์ดนี้
จะมันม่วนเด้อพี่น้องไอ้เกตปวกสามกระตา
เป็นสาวสาวนะคะ
เห็ดบานเด้อจ้ะ
จ้า เรียนมา
นี่ มามาอ่านเจซ้ายก่อน
นี่เฮีย
อ้า ล่ะ
คุณดู
ว้าวขายาวมาก
สองดอกบ่ได้ขายาวนะ
เบิดละบ่ฮะ
มือใหญ่ดิ
มันได้หลายหม่องมันบะอย่างเงี้ย
โอ้ย
นี่คือเนี่ยทำกันยาค่ะ
คือมาทำกระต่ายกับเกิดเมื่อทำกระต่ายเลยเนาะ
ในหาดนะมันเขาเก็บ ช่วงเช้ามันกำลังจุ้มเขาเก็บหัน
ไม่ใช่ไม่อีกนะ
นี่ใกล้ๆเนี่ย
เออเขาเก็บในหันแล้ว
แล้วเราเอาใส่
เฮ้ยแตกแตนเบิด เบิดคักกับบ่อ้วนบัดนี้
โอ้ยมามามาไปเฮ็ดจุอันพอดีบ้านเข่งอยู่นี่นี่นะ
เออ
มาแล้วก็เก็บ
ไปเปิดหันได้จะว่าขยะอยู่เฮ็ดก็ได้
เนี่ยอันนี้เราไป
สามตา พี่น้อง
แต่เหนียว
สามตาเฮ็ดบาท เฮ็ดจุ่มก็สิได้ดอกกระตานี่
ตาใหญ่นึง
เบิดแล้วบัดนี้ <laughs> โอเคค่ะ ม่วนอันนี้เก็บม่วนเก็บมันพี่น้องเอ้ยเก็บเห็ด